ดุดันไม่เกรงใจใครนิวคาสเซิลตกเป็นข่าวพร้อมปาดหน้าแมนยูไนเต็ดคว้าตัวเนย์มาร์พ่วงแฮร์รี่เคนด้วยค่าตัวมหาศาล ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้ เริ่มมีข่าวคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆ หลังได้บทสรุปแชมป์ซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ล่าสุดนิวคาสเซิลที่ได้สิทธิ์ลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แน่นอนแล้ว ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงลิสต์ชื่อ สอง สตาร์ดังอย่างเนย์มาร์และแฮร์รี่เคนที่อนาคตกับต้นสังกัดยังไม่เป็นที่แน่นอน เอาไว้เป็นการพิจารณาคว้าตัวมาร่วมทีมตามรายงานจากเดอะซันสื่อจอมแฉแห่งเกาะอังกฤษ แต่เรื่องนี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะเมื่อปีที่ผ่านมา มีรายงานว่า เปแอสเชตั้งค่าตัวเนย์มาร์ไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ ส่วนค่าตัวเคนคาดว่าสเปอร์คงขอไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับการเสริมทัพที่วางไว้เป้าหมายไว้สูง เนื่องจากอาสสื่อดังสเปนรายงานว่าเอ็ดดี้ฮาวต้องการสร้างทีมเพื่อปะทะกับยอดทีมระดับโลกให้ได้ทั้งหมด โดยมีโมเดลคล้ายกับเรอัลมาดริดในต้นยุค สองพัน อย่างกาลาคติกอที่มีเหล่าสตาร์คับข้างเช่นโรแบร์โตคาร์ลอส ซีเนดีนซีดาน Ronaldo หรือเดวิดเบคแฮม